สวัสดีครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมเข้าสวนลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นอพหนึ่งนะครับ ลิ้นจี่นครพนมนะครับ เป็น ลิ้นจี่ที่ได้รับฉายาว่าเป็นลิ้นจี่อีสานนะครับ เพราะว่าปลูกเดี๋ยวนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำฝนก็ย่อยครับ ฝนตกลิ่นๆเดี๋ยวนี้ในสวนนะครับ เป็น สายพันธุ์ที่ได้รับฉายาว่าเป็นลิ้นจี่อีสานนะครับ เพราะว่าสามารถปลูกได้ทุกจังหวัดในภาคอีสานนะครับ เบื้องสวน สวนใหญ่ๆนะครับ สวนนี้ก็บ่แม่นสวนของผมนะครับเด้ออย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้เป็นสวนของน้องนะครับน้องที่รู้จักกันนะครับ อยู่ทางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ เพราะว่าลิ้นจี่ในสวนของกับผมเองมันหมดไปแล้วนะครับ ที่นี่ก็เลยโทรมาหาน้องนะครับ ว่าลิ้นจี่ยังยังบ่น้องเขาก็เลยบอกว่าอ่าลิ้นจี่ก็ยังยังเก็บอีกสองรอบนะครับ หลังจากที่ว่ารอบแรกเก็บมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์พูนนะครับ จนมาถึงหลังสงกรานต์พี่ก็ยังเพิ่งจะหมดไปนะครับ ที่นี่ก็เก็บรอบสองนะครับ หรือว่าช่วงที่สองของฤดูของลิ้นจี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นหมากสามรุ่นน้ำกันนะครับ ในสวนน้องเขาสวนใหญ่ๆนะครับ ปลูกลิ้นจี่นอพ่อหนึ่งนะครับ หรือว่านครพนมหนึ่งลิ้นจี่ทั้งหมดที่มีในสวนนี้กับประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับ ซึ่งทุกๆปีจะมีลิ้นจี่ให้เก็บให้ได้กินอยู่ในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับถ้าซาเนี่ยก็ถึงเดือนพฤษภานะครับให้ว่าเล่นน้ำสงกรานต์เมื่อยๆนะครับมวนๆแล้วก็เข้าสวนลิ้นจี่นี่ได้กินลิ้นจี่กันทุกสวนนะครับเบิ่งบางต้นกระดกบางต้นกระบางนะครับ เพราะว่าสวนน้องเขาก็เป็นสวนเปิดนะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ บางที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเขาเจ้าก็เก็บเขาเจ้าก็บ่ทันได้รู้นะครับ ว่าโซนทางนี้นี่มันยังบ่ทันได้พอเก็บพอกินนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสีแดงนะครับ ลิ้นจี่อาจจะสีแดง แต่ว่ายังบ่ทันได้ถึงเวลามันก็บ่สุก รสชาติหวานมันก็บ่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าของสวนเราก็บ่ทันได้อยากให้ เด็ดให้ชิมก่อนที่ว่ามันจะสุกนะครับ เพราะว่ากะย่านแขกผู้เพิ่นมาเยือนเสียความรู้สึกนะครับซิมไปก็สิส้มไปลิ้นนะครับ ถ้ามันบ่ทันได้สุกมันสิส้มหลายกว่าหวานนะครับ ส่วนโซนที่มันจับดอกออกผลก่อนนะครับ มันรสชาติมันได้แล้วเพิ่นก็สิให้ซิมได้นะครับโซนทั้งพุ่นหรือว่ามุมทั้งหน้าที่เพิ่นจัดบูธไว้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ว่าให้ซิมได้เพิ่นก็สิจัดไว้ให้อีกหม่องหนึ่งต่างหากนะครับ ลิ้นจี่นี่ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้อย่างดีนะครับ บ่ว่าสิปลูกหน่อยปลูกหลายนะครับ ปลูกหน่อยเฮาก็ได้กินนะครับ ปลูกหลายเฮาก็ได้ขายนะครับสร้างเป็นธุรกิจของเจ้าของเลยก็ยังได้นะครับ มีสวนนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นอกจากว่าเพิ่นจะได้ขายหมากขายผลอย่างเดียวนะครับ เพิ่นก็ยังได้ขายธุรกิจอย่างอื่นอีกไปนำนะครับ โดยเฉพาะเชิงการท่องเที่ยวนะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้างได้ได้เงินเสริมขึ้นไปนำอีกวิถีหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดเห็นแล้วเกิดความอ่อนซ้อนนะครับ ก็ให้ถือเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ในการลงมือทำอีหยังสักอย่างนะครับ ที่ใจเฮาฮักนะครับ ถึงแม้นว่าผลลัพธ์มันสิบ่ออกมามากมายนะครับ ถึงว่ามันสิบ่ดีเลิศนะครับ แต่ว่ามันก็ เฮ็ดให้คนรอบข้างหรือว่าตัวเฮานี่ได้ยิ้มได้มีรอยยิ้มของคนรอบข้างก็ถือว่าเฮาประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับสุดท้ายนี่ที่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวนลิ้นจี่นี่ก็สิขอลาขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่องเล็กๆช่องเปิดไมค์ช่องนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม